สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ เรามาจบกันนะคะกับเรื่องป่วนรักวิวาวาวุ่นค่ะตอนสุดท้ายแล้วตอนที่ สี่สิบ นะคะ ซีรีส์อารมณ์ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ อิงเจิ้งนะคะกลับมาที่จวนก็พบว่าหลี่เหวยนั้นกำลังนั่งกุ้มใจค่ะกับฎีกามากมายที่ถูกส่งมาถามเรื่องการคัดเลือกสาวงามจากเก้าดินแดน ซึ่งตอนนี้จะวนมาครบสามปีแล้ว นางก็รู้ว่าพวกสตรีที่มานั้นต่างก็ไม่เต็มใจ อิงเจิ้งก็รู้เช่นกัน เขาเคยรับปากกับประมุขตาลฉวนไว้ด้วยว่าหากเขามีสิทธิ์ที่จะพูด เขาจะต้องเปลี่ยนการแต่งงานเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของเก้าดินแดน แบบเก่าที่ไร้เหตุผลนี้ให้ได้ ตอนนั้นหลี่เหวยก็มีความคิดดีๆบางอย่าง จึงกระซิบบอกเขาดังนั้นในวันต่อมาขณะที่อิงเจิ้งไปเล่นหมากกับเสด็จพ่อ ท่านประมุขก็ถามเขาว่ามีอะไรในใจหรือเปล่าให้พูดออกมาได้เลย เขาจึงบอกถึงเรื่องการคัดเลือกสาวงามจากเก้าดินแดนที่กำลังมาถึง เขาหวังว่าจะไม่ใช่การบังคับให้สตรีแต่งงานโดยไม่เต็มใจอีก อยากให้เป็นการแต่งงานอย่างอิสระ ให้พวกนางได้มีสิทธิ์เลือกสามีของนางเองแต่การจัดเตรียมทุกอย่างก็มีขึ้นแล้ว เขาจึงอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย โดยไม่ได้เลือกสาวงามเช่นเคย แต่จะเลือกที่สติปัญญาเป็นหลัก รวบรวมคนเก่งจากเก้าดินแดนมาเป็นขุนนางในราชสำนัก หากทำแบบนี้ได้ก็จะได้ทั้งคนเก่งและยังทำให้สตรีพวกนั้นไล่ตามชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้อีกด้วย เมื่อท่านประมุขได้ฟังก็หัวเราะชอบใจเอ่ยว่านี่คงเป็นความคิดของชายาเจ้ารัสสิและก็ชมว่าความคิดนี้ดีมาก ในเมื่อเจ้าเป็นรัชทายาทงั้นก็ตัดสินใจแล้วกัน อิงเจิงรีบเอ่ยขอบคุณเสด็จพ่อ แล้วก็สั่งให้ทำตามนั้นทันที ที่หอสุราฮาวเจียและไหถังกำลังปรึกษากับผู้ดูแลโจ เรื่องที่จะขยายสาขาเพื่อเป็นการเพิ่มงานให้สตรี แต่ผู้ดูแลโจก็ติดปัญหาว่าจะเอาเงินมาจากไหนมาขยายสาขาตอนนั้นองค์ชายสามที่นั่งฟังอย่างเงียบๆก็เสนอว่าเขาน่ะมีวิธี ตอนนี้ใกล้จะถึงวันคัดเลือกสาวงามแล้ว ต่อไปคนจากเก้าดินแดนก็จะหลั่งไหลมาที่ฉินฉวน หากเขากว้านซื้อบ้านพักเอาไว้ แล้วขึ้นราคาปล่อยเช่าให้คนพวกนี้ก็จะได้กำไรมากโข จึงเสนอให้พวกนางมาร่วมลงทุนกับเขาด้วย แต่ทั้งสองกลับไม่เห็นด้วย เพราะถือว่าเป็นการฉวยโอกาสเอาเปรียบ เพราะบางคนมาแบบไม่เต็มใจ หนำซ้ำฐานะทางบ้านก็ยากจน กว่าจะหาค่าเดินทางได้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลย จากนั้นก็พากันเดินหนีเขาทันที แต่ก่อนไปพวกนางก็หันมาบอกท่านโจว่าเรื่องเงินก็ให้เบิกจากบัญชีส่วนตัวของนางก็แล้วกันทำเอาองค์ชายสามต้องทำหน้าเซ็งอีกครั้ง เพราะยังคงถูกทิ้งไว้ราวกับว่าไม่มีตัวตนเช่นเคย หลังจากที่ห้าวเจียและไหถังออกมาจากโรงสุรา ก็ตรงมาหาลีเหวยที่จวนเพื่อจะปรึกษาเรื่องการคัดเลือกสตรีจากเก้าดินแดนครั้งนี้ พวกนางก็กังวลเช่นกันเพราะรู้ว่าสตรีทั้งหลายล้วนไม่เต็มใจ หากปีนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ก็หมายความว่าจะมีสตรีที่ทนลำบากใจถึงสามปีทีเดียว แล้วทั้งสามก็พูดพร้อมกันว่ายกเลิกการคัดเลือกสาวงามเก้าดินแดนซะแต่ลีเหวยก็ทำสีหน้าเป็นกังวลบอกทั้งสองว่าอย่างไรเสีย การคัดเลือกปีนี้ยังต้องดำเนินต่อ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มและบอกว่าแต่จะเปลี่ยนเป็นการคัดเลือกขุนนางหญิงแทน ทางด้านองค์ชายสามที่กำลังมีความสุขกับโฉนดบ้านหลายหลังที่กว้านซื้อมาได้ หวังจะเอามาทำกำไรตามที่เคยบอกเอาไว้ แต่ไหถังก็เข้ามายึดโฉนดทั้งหมดไปแล้วก็หาว่าเขาใจดำคิดจะหาผลประโยชน์จากสตรีพวกนั้นก่อนจะบอกว่าการคัดเลือกปีนี้ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นการคัดเลือกขุนนางหญิงแทน ว่าแล้วก็ริบโฉนดทั้งหมดไปทันที คนใช้ขององค์ชายสามก็ถึงกับเอ่ยกับเขาว่ารหัสความร่ำรวยหายวับไปกับตา ทำเอาองค์ชายสามต้องหันมาถีบเขาเข้าให้ ที่บังอาจมาพูดกับเขาเช่นนี้ ค่ำนั้นองค์ชายสามก็นั่งเหงาอยู่กับคนใช้ เขารำพันว่าพวกไห่ถังไม่เข้าใจเขาเลยที่เขาทำเช่นนี้เพราะหวังจะใช้เงินจากค่าเช่าบ้านมาช่วยเรื่องการขยายกิจการ คนใช้ของเขาก็บอกว่าตอนนี้พระชายาคงหายโกรธแล้ว หากองค์ชายสามไปอธิบายเนี่ยนางก็น่าจะรับฟังอยู่ เมื่อองค์ชายสามได้รับคำแนะนำจากคนใช้ ก็จึงรีบออกไปหาไหถังทันที เพื่อหวังจะอธิบายให้นางเข้าใจว่าเขาไม่ใช่คนเลวอย่างที่พวกนางคิด คนใช้ของเขาได้แต่มองตามหลังเจ้านายเอ่ยกับตัวเองว่าที่จริงองค์ชายสามก็ไม่ใช่คนเลวหรอกนะ แต่หากจะว่าเป็นคนโง่เนี่ยก็โง่จริงๆนั่นแหละ <laughs> องค์ชายสามนะคะ วันต่อมาภายในวังองค์ชายสิบก็ยังคงทำนิสัยเดิมๆ เอาภาพวาดเหล่าสตรีที่จะเข้าคัดเลือกมาให้เหล่าคนใช้ชายทั้งหลายถือไว้ แล้วก็ค่อยๆวิจารณ์แต่ละคนแต่ละคนพร้อมกับให้คะแนนในความงามโดยบังคับให้อาใจนั่งฟังเขาไปด้วย ที่เขาต้องบังคับอาใจมานั่งเป็นเพื่อน เพราะตอนนี้ไม่มีใครว่างมาเล่นกับเขาเลย แต่อาใจแม้จะยังเด็กก็เอ่ยกับเขาว่าการให้คะแนนสาวๆแบบเนี้ย ดูจะไม่ค่อยมีมารยาทไปหน่อยนะ ว่าแล้วก็ลุกหนีไปทันที ตอนนั้นองค์ชายเก้าที่ใช้ผ้าปิดบังใบหน้าก็ค่อยๆย่องออกมาพร้อมกับห่อผ้า พอองค์ชายสิบเห็นก็รีบตะคุบเขาเอาไว้ทันที องค์ชายเก้าก็ขอร้องให้ปล่อยตัวเขาไป เพราะเขาไม่อยากจะถูกบังคับให้แต่งงาน แต่องค์ชายสิบกลับไม่เห็นด้วย เพราะว่าเขานั้นอยากแต่งงานมาก และหากปล่อยพี่เก้าออกไปเสด็จพ่อก็อาจจะเอาผิดเขาได้ องค์ชายเก้าจึงหันมาขอโทษ แล้วก็จัดการชกหน้าเจ้าสิบจนสลบภายในหมัดเดียวทันที จากนั้นก็คิดจะลากเขาไปซ่อนไว้ <laughs> แต่ถูกมัวมั่วเดินเข้ามาพบเข้าจนได้ องค์ชายทั้งสองจึงถูกนำตัวไปให้เสด็จแม่ของตนเองสั่งสอนทันที ชายาเหอบอกองค์ชายกาว่าการคัดเลือกสาวงามเพื่อการแต่งงานนั้นได้ถูกยกเลิกไปแล้วทำเอาเขาดีใจจนกระโดดโลดเต้นที่ไม่ต้องถูกจับคุมถุงชนแล้ว และยังบอกว่าตนเองนั้นช่างโชคดีเสียอะไรแบบนี้ ส่วนองค์ชายสิบก็ถูกพาตัวมาให้พระชายาแห่งดินแดนอบรม พอนางบอกว่ายกเลิกการแต่งงานกับสาวงามเก้าดินแดนไปแล้ว เขาถึงกับร่ำไห้ที่ไม่ได้ถูกคุมถุงชนแต่งงาน แล้วยังรำพันออกมาว่าเขาช่างโชคร้ายอะไรเช่นนี้ มายกเลิกตอนถึงคราวของเขาได้อย่างไรกัน พอถึงกำหนดการที่เหล่าสาวๆจากเก้าดินแดนต้องมุ่งหน้าสู่วังของชินฉวน เหล่าสาวๆก็เข้าแถวตรวจตราสิ่งของก่อนเข้าวังเช่นเคย แต่คราวนี้พวกมัวมัวไม่ได้ยึดสัมภาระอะไรไว้เลย ดูแค่ความปลอดภัยแล้วก็ปล่อยผ่านไปทุกคน ลีเว่ยเองนั่งดูรายละเอียดของสาวๆแต่ละดินแดนอยู่กับชายาเหอ ก็มาสะดุดตากับสาวน้อยจากจี้ชวนบ้านเกิดของนาง นางรู้ว่าสาวน้อยคนนี้ต้องถูกบังคับมาแน่นอน ตำแหน่งพ่อของสาวน้อยก็ยังเป็นตำแหน่งเดียวกับท่านพ่อของนางอีกด้วย ดังนั้นจึงขอออกไปดูหน่อย แล้วก็เป็นไปตามคาด สาวน้อยจากจี้ชวนที่คิดว่าถูกบังคับมาแต่งงาน กำลังถามมัวมัวอยู่ว่าหากนางหนีออกไปตอนนี้จะได้ไหม ลีเหวยมาเจอเข้าพอดีจึงตอบไปว่าก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วบอกให้ตามนางมา จากนั้นก็พาสาวน้อยคนนั้นเข้าไปในครัวที่เตรียมอาหารไว้มากมาย พอสาวน้อยได้เห็นอาหารเช่นนี้ก็ดีใจมาก ลีเหวยอนุญาตให้นางทานได้ นางจึงนั่งลงทานอย่างอร็ดอร่อย ระหว่างที่ทานนางก็บอกว่าที่จริงนางก็ไม่อยากมาคัดเลือกตัวเลย นางรู้ว่าคนก่อนหน้านี้ที่มาจากจี้ชวนนั้นเก่งมาก ตอนนี้ได้เป็นชายาของรัชทายาทแล้วด้วย ทำให้ที่จี้ชวนกล่าวขวัญกันเรื่องนี้มาก แต่พอนางพูดไปก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นมั่วๆเรียกสตรีคนนี้ว่าพระชายา องค์ชายหก ทำให้รู้ได้ทันทีว่านี่คือชายารัชทายาท คนจากจี้ชวนที่นางกำลังพูดถึงนั่นเอง พอได้รู้ก็ดีใจมากถามว่าพาข้าหนีได้ไหม เพราะนางนั้นยังคิดว่าถูกส่งตัวมาแต่งงานอยู่ ลีเวยจึงบอกให้นางกินข้าวก่อน ประเดี๋ยวต้องส่งนางกลับไปรวมตัวกับสาวๆพวกนั้นอีก นางก็พยักหน้าเข้าใจว่าลีเวยเองคงจะลำบากใจเหมือนกับนาง และจะไม่บอกใครเรื่องนี้ก็แล้วกัน หลังจากทานเสร็จลีเวยก็พานางมาสมทบกับทุกคนโดยไม่ได้บอกอะไร พอสาวน้อยคนนั้นเห็นว่าสาวๆจากดินแดนอื่นๆกำลังคุยกันเรื่องอยากเข้ากรมไหนบ้าง บางก็อยากอยู่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ บ้างก็อยากอยู่กลาโหม ทำให้นางแปลกใจไม่น้อย พอสอบถามก็ได้คำตอบว่าการคัดเลือกครั้งนี้ไม่ใช่คัดเลือกสาวๆมาแต่งงานเช่นเดิมแล้ว แต่เป็นการคัดเลือกเพื่อหาขุนนางหญิงต่างหาก ทำให้สาวน้อยจากจี้ชวนคนนั้นดีใจมาก ถึงกับเอ่ยปากว่านางถนัดเรื่องอาหารแบบนี้ ให้นางไปทำที่โรงครัวได้ไหม หลีเหวยที่ยืนมองอยู่ไกลๆ พอได้เห็นท่าทีของสาวน้อยก็อดขำไม่ได้ ตอนนั้นมัวมัวก็เรียกพวกสาวๆมารวมตัวกัน ก่อนคัดเลือกพวกหลีเหวยและชายาทุกคนต่างก็มอบป้ายหยกคล้องแขนให้กับสาวๆในดินแดนของตนเอง ทุกคนมองหน้าสาวน้อยพวกนั้นราวกับว่ากำลังเห็นตนเอง คราวที่เพิ่งจะเข้าวัง และในตอนนี้พวกนางก็ภูมิใจไม่น้อยที่สามารถเปลี่ยนการแต่งงานให้เป็นการคัดเลือกขุนนางหญิงได้ ทางด้านองค์ชายสิบตอนนี้ก็ยังเดือดร้อนเรื่องที่ไม่มีใครมาดูตัวเขาแล้ว มัวมัวบอกเขาตรงๆว่าชื่อเสียงของเขาในวงการดูตัวของเก้าดินแดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้สาวๆทั้งหลายต่างก็ปฏิเสธเขา และตอนนี้การคัดเลือกสาวงามก็ยกเลิกไปแล้ว หากท่านยังไม่เปลี่ยนแปลงตนเองให้ดูดีเพื่อหาภรรยาแล้วล่ะก็ พอนางพูดถึงตรงนี้องค์ชายสิบก็โวยวายราวกับเด็กน้อยเช่นเคย หาว่าโชคชะตารังแกเขามากเกินไปแล้ว พร้อมกับตีอกชกลมอย่างเจ็บใจหลังจากเสร็จงานคัดเลือกในคืนนั้น ลีเหวยเมื่อกลับมาที่จวนก็เห็นอินเจิ้นกำลังจัดอาหารรอนางอยู่ พอนางเข้าไปดูถึงได้เห็นว่าเป็นอาหารของเขาที่นางแอบเข้าไปกินในครัวเมื่อสามปีที่แล้วนั่นเอง เพราะอาหารเหล่านี้ถึงทำให้เขาได้พบกับนาง ว่าแล้วก็ชวนให้นั่งทานด้วยกัน นางถามเขาว่าเขาชอบนางตอนไหนกันแน่ ตั้งแต่ที่พบในห้องครัวเลยหรือเปล่า ถึงได้เลือกจะแต่งงานกับนางแต่เขาก็กลับบอกไปว่าเปล่า และตอนที่อยู่ตานฉวนเมื่อนางบอกเขาว่านางอยากจะแต่งงานกับคนที่รักนาง อยู่กับนางไปตลอด ทำให้เขารู้ตัวว่าเขาอยากเป็นคนคนนั้น ด้านองค์ชายสาม ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสจากสาวๆทั้งสิบหกคนของเขาอีกครั้ง แต่ก็มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องจำชื่อพวกนางให้ได้ โดยในตอนนี้พวกนางก็เข้าแถวเรียงมาทีละคน ให้เขาเอ่ยชื่อแต่แค่ผ่านไปไม่กี่คนเขาก็เรียกชื่อผิดอีกแล้ว ทำให้พวกนางใช้ไม้บรรทัดในมือนั้นฟาดเขาอย่างไม่ยั้ง เขาจึงขอโอกาสอีกครั้ง ให้ถังจึงให้ทุกคนสลับแถว แล้วให้เขาเรียกอีกที แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยังจำชื่อของทุกคนไม่ได้เช่นเดิม หลายวันต่อมาขณะที่องค์ชายหกกลับมาที่จวนตอนค่ำก็เดินสวนกับหลี่เหวยพอดีนางกำลังยุ่งเรื่องจะจัดงานเลี้ยงวันไหว้พระจันทร์ในวันพรุ่งนี้จึงไม่มีเวลาสนใจเขานักเขาพยายามถามนางว่าพรุ่งนี้พอจะว่างไหมแต่นางก็บอกว่าไม่ว่างเลยไหนจะต้องเตรียมงานและออกไปดูบ้านเช่าให้พวกสตรีที่มาทำงานอีกว่าแล้วก็แกล้งเดินผ่านเขาไปเหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรทำเอาองค์ชายหกหน้าจ๋อยที่นางไม่สนใจเขาเช่นนี้วันต่อมาขณะที่เขากำลังทำงานซูเซินก็เตือนเขาว่าต้องไปงานเลี้ยงวันไหว้พระจันทร์ที่ตำหนักชายาเหอแล้วเขาจึงได้วางมือจากงานและลุกไปทันทีพอไปถึงก็พบว่าทั้งท่านประมุขและทุกคนมากันครบแล้วแต่เขากลับไม่เห็นหลี่เหวยเลยจึงหันไปถามพี่สามเพราะรู้ว่านางนั้นมีนัดไปดูบ้านเช่ากับเขาเขาเองบอกว่าเมื่อกี้นางยังวุ่นวายอยู่บ้านเช่าคิดว่าคงกำลังจะตามมาแล้วเขาจึงไม่ได้สนอะไรมาก งานนี้ท่านหญิงหยวนอิงและห้าวเจียก็มาร่วมด้วยท่านประมุขเห็นว่ามากันเกือบครบแล้วจึงให้ทุกคนไปนั่งประจำที่ที่โต๊ะอาหารรอทานข้าวด้วยกัน แต่ในขณะนั้นหลี่เหวยก็เร่งให้รถม้าเดินทางกลับมาก็เกิดปัญหาเผาล้อดันมาหักกลางทางทำให้รถม้าไปต่อไม่ได้นางคิดว่าหากไม่รีบไปตอนนี้ก็คงไม่ทันแน่นางจึงรีบควบม้าไปด้วยตนเองพอมาถึงห้องครัวก็พบว่าพวกพ่อครัวต่างก็ยืนรอนางอย่างกระวนกระวายพอเห็นนางมาแล้วก็ดีใจมากบอกให้รีบเข้าไปทำอาหารไวๆเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันว่าแล้วก็หันหลังเดินเข้าครัวไปทันทีแต่นางก็ต้องเรียกให้พวกเขานั้นหยุดก่อนแล้วบอกว่าให้มารับนางหน่อยหมาเนี่ยมันสูงนางลงเองไม่ได้พอพวกพ่อครัวมาถึงก็รีบช่วยกันอุ้มนางลงส่วนที่ห้องจัดงานเลี้ยงตอนนี้ทุกคนก็เริ่มทานอาหารไปได้มากแล้วองค์ชายหกเองก็รู้สึกไม่ดีที่ลีเวยนั้นยังไม่มาส่วนองค์ชายห้าก็แอบกระซิบกระซาบถามซ่างกวนว่าเมื่อไหร่ลีเวยจะมาเขาจะเก็บความลับต่อไปไม่ได้แล้วนะ ในขณะนั้นเองลีเวยก็ถือถาดอาหารเดินเข้ามาทำเอาทุกคนที่ลุ้นอยู่ต่างก็ดีใจนางวางถาดนั้นลงตรงหน้าอิงเจิงพอเปิดออกก็พบว่าเป็นบะหมี่อายุยืนที่นางตั้งใจทำให้เขาโดยเฉพาะเพราะวันนี้นั้นเป็นวันเกิดของเขาอิงเจิงพระเอกของพวกเราดีใจมากที่ทุกคนจำวันเกิดของเขาได้แม้ในตอนแรกทุกคนจะทำเป็นลืมก็ตาม เมื่อหลี่เหวยมาแล้วหยวนอิงก็ชวนทุกคนให้มาดื่มเหล้าพร้อมกันหลี่เหวยก็ยกจอกขึ้นชนกับทุกคนแต่นางก็วางมันลงพอองค์ชายหกถามว่าทำไมนางไม่ดื่มล่ะนางก็กระซิบบอกเขาว่าช่วงนี้นางดื่มไม่ได้เพราะกำลังตั้งครรภ์อยู่รอให้ครรภ์มั่นคงก่อนแล้วค่อยประกาศออกไป องค์ชายหกเมื่อได้ยินก็ดีใจมากรีบสลับจอกเหล้าของนางมาเป็นจอกน้ำของเขาในทันที หลังจากงานเลี้ยงของพวกองค์ชายและชายา จากนั้นพวกเขาก็พากันขึ้นไปนั่งชมพระจันทร์ที่บนหลังคาตำหนัก พวกเขาส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้กันและกันทาน ต่างก็ชมว่าพระจันทร์คืนนี้สวยมาก หยวนอิงเอ่ยขึ้นว่าไม่รู้ว่าวันนี้ในปีหน้า พวกเขาจะอยู่ที่ไหนกันบ้าง จะได้มาพบกันแบบนี้อีกไหม ลีเว่ยจึงเสนอว่างั้นเราก็นัดกันสิ พวกเราจะมาเจอกันที่นี่ทุกวันไหว้พระจันทร์ ทุกคนก็เห็นด้วยพร้อมกับรับปากจะรักษาสัญญานี้ด้วยกันทันที ลีเว่ยบอกว่าปีหน้าจะต้องดีกว่าปีนี้แน่เลย อิงเจิ้งจึงถามว่าแล้วปีถัดไปล่ะ ซางกวนก็ตอบไปว่าปีถัดไปก็ต้องยิ่งดีกว่า องค์ชายห้าก็ถามบ้างว่าแล้วปีถัดถัดไปล่ะ หาวเจียตอบเองว่าก็ต้องยิ่งยิ่งดีกว่านะสิพวกนางเริ่มหัวล้อกัน องค์ชายสามก็เอาบ้างถามว่าแล้วปีถัดถัดถัดไปล่ะ พวกนางก็ตอบพร้อมกันว่าก็ต้องยิ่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 งดีกว่านะสิ ว่าแล้วก็พากันหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน แล้วก็พากันชี้ชวนดูพลุไฟที่จุดเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นค่ะ เรื่องนี้สนุกจริงๆเลยนะคะ แล้วก็จบแบบซอฟๆนวลๆนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้มีเรื่องราวนะคะ ที่ไปทางไหนแบบสุดกู่เนาะก็ไม่ใช่แบบรักโรแมนติกแบบสุดกู่ แล้วก็ไม่ใช่แบบว่าเชือดเฉือนชิงอำนาจกันในการชิงตำแหน่งรัชทายาทอะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นในลักษณะที่ซอฟๆนวลๆนะคะ ก็ดีต่อใจไปค่ะ เพื่อนๆชอบเรื่องนี้กันไหมคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานนะคะ แล้วหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ และเดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องใหม่ๆนะคะ ว่าหวานจะมีเรื่องอะไรมาเก็บรายละเอียดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคุยกันหลังดูละครนะคะ ก็เป็นการสรุปสั้นๆเนาะว่า ละครเรื่องนั้นๆนะคะ ที่ดูมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ว่างๆก็ไปคุยกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ แล้วก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ รวมทั้งกดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าหวานนั้นอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ